สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรัษ์เกษตรนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นการมาพบกับไม้ดอกนะครับ เป็นชวนชมนะครับ เป็นชวนชมสายดอกนะครับเพื่อนๆ ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับ ชวนชมแบบนี้นี่ครับ แต่ละต้นนี้ มีดอกที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ นี่ครับวันนี้เพิ่งรับมาใหม่ครับ วันนี้รับเข้ามา เจ็ดถึงแปด กระถางนะครับ เป็นชวนชมสายดอกทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับวิธีการเปลี่ยนกระถางนะครับ นี่ครับซื้อชวนชมมาใหม่เราต้องมาเปลี่ยนกระถางนะครับ ส่วนดินผมก็ ปรุงขึ้นมาเองนะครับ เป็นดินที่ พัฒนาสูตรขึ้นมาเองนะครับ อันนี้คิดค้นขึ้นมาเอง ทำการเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วรู้สึกว่ามันโอเคนะครับ สูตรนี้ ก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกัน อ่ะส่วนผสมตัวแรกก็มีดินนะครับ เป็นดินร่วน ดินร่วนนี้อาจจะเป็นหน้าดินธรรมชาติก็ได้นะครับ หรือเป็นดินที่เราเคยปลูกต้นไม้แล้ว ตัวที่สองก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับ หรือว่ากาบมะพร้าวสับชิ้นเล็ก ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับชิ้นเล็กนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น อ่าแกลบดำนะครับ แกลบดำนี้ก็จะช่วยให้รากของ ชวนชมเดินดีนะครับ ส่วนตัวที่สี่ก็เป็นอ่า ธาตุอาหารนะครับ ก็เป็นอ่าปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ดินสูตรนี้นะครับ ใช้ปลูก พืชในตระกูลไม้ดอก ดอก รับรองนะครับ ดอกดกดอกออกตลอดเวลา นี่ครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี กาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่นะครับ ผ่านการแช่น้ำ อันนี้เป็นปุ๋ยออสโมโคสนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตรนี้อยู่ได้นานถึงสามเดือนเลยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ นี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่นะครับ นี่ครับ เพราะว่ารูของก้นกระถางเขาเจาะมาใหญ่นะครับ ก็ต้องรองด้วยกาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆ นี่ครับ จากนั้นก็เตรียมดินที่เราผสมขึ้นมาเองนะครับ ก็ตักลงไป ก็ กะให้พอดีกับต้นไม้ที่เราจะนำลงด้วยนะครับ วันนี้เปลี่ยนจากกระถาง หกนิ้วเป็นไซส์แปดนิ้วนะครับ นี่ครับ ซื้อกระถางมาใหม่ต้องทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวปล่อยไว้นานต้นไม้จะโทรมนะครับ นี่ครับ ตามด้วยออสโมโคสละลายช้านะครับ ประมาณหนึ่งช้อน อันนี้ใส่ไว้เลยนะครับ หลังจากที่ตักดินใส่กระถางเสร็จนี่ครับ ชวนชมต้นนี้นะครับ จะทำการมาเปลี่ยน จะทำการเปลี่ยนให้เพื่อนๆดู นี่ครับ เป็นชวนชมดอกสีม่วงเลยนะครับ ของผมนี้จะเลี้ยงชวนชมสายดอกนะครับ เน้นดอกเป็นสี เน้นลวดลายของดอกนะครับ วิธีการนะครับ ก็บีบกระถางเล็กน้อยนะครับ บีบกระถางแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนผสมที่ เขาร้านของต้นไม้ผสมมานะครับ ก็มีนี่ครับ หลักๆก็เป็นกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ อ่า นี่ครับ เราก็เอาออกได้เล็กน้อยนะครับ เอาออกไป บ้างก็ได้นะครับ นี่ครับ การวางต้นชวนชมนะครับ ก็ จัดทรงให้ดูดีนะครับ ให้อยู่ตรงกลางกระถาง แล้วก็นำดินที่เราผสมนะครับ ใส่ไปให้เต็มข้างๆกระถางเลยนะครับ นี่ครับ ช่องว่างนี้เราใส่ดินลงไว้เต็ม ก็อันนี้เราจัดทรงต้นให้สวยงามนะครับ ให้อยู่ตรงกลางกระถางให้ตรงไม่เอียงนะครับ นี่ครับ ก็นำดินลงในช่องว่างระหว่าง ดินเก่ากับกระถางครับ ใส่ให้เต็ม ปาดดินออกแค่เสมอ ขอบกระถางนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเรียบร้อย ส่วน นี่ครับ อันนี้ก็แค่ทำนะครับ กดดินลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเผื่อดินเขาจะยุบตัวอีกนะครับ เวลาเรารดน้ำนี่ครับ ชวนชมนี้เป็นชวนชมดอกสีม่วงครับ เป็นดอกซ้อนสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ซื้อชวนชมมาก็จะเน้นดอกที่แปลกๆ ดอกแบบใหม่ๆมานะครับ ตอนนี้ก็สะสมมาได้ น่าจะร่วม ยี่สิบ ยี่สิบ แบบได้แล้วนะครับ สำหรับดอกชวนชม นี่ครับ เน้นสายดอกอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ นี่ครับ เมื่อใส่ดินได้ เสมอขอบกระถางนะครับ ก็ตามด้วย กาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่นะครับ เหมือนเดิมครับ ปิดหน้ากระถาง ก็กันเวลาฝนตกใส่เวลาเรารดน้ำนะครับ ดินจะได้ไม่กระเด็นออก ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการ ปรุงดินเพื่อ ปลูกชวนชมนะครับ ดินสูตรนี้นะครับ รับรองชวนชมเราออกดอกตลอดเลยนะครับ เมื่อดอกชุดนี้โรยไป นี่ครับ ยอดใหม่ แตกขึ้นมาก็จะมีดอกขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า และนี่นะครับก็เป็นวิธีการ อ่า เปลี่ยนกระถางชวนชมนะครับ พร้อมกับบอกสูตรดินปลูกชวนชมนะครับ ก็ ปลูกมาหลายรอบแล้วนะครับ รู้สึกว่าสูตรนี้โอเคดีมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อ่า สูตรดินปลูกแบบมือใหม่ในฉบับของผมนะครับ หากใครดูแล้วไปลองทำตามก็ ลองดูกันได้นะครับ มันดีจริงนะครับสูตรนี้ ก็ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนรัษ์เกษตรไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้มาพบ กับ คลิปครั้งต่อไปนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นคลิปเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับอะไรพวกนี้นะครับ กุหลาบชวนชม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกัน